เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลยสวยเล็กอยู่นะครับ บ้านเดี่ยวพื้นที่กว้างขวางเลย สภาพดีบรรยากาศก็ดีครับ เงียบสงบเป็นส่วนตัวไม่แออัดไม่อึดอัดครับ พื้นที่เหลือเยอะ มีของแถมให้ด้วยนะครับ อย่างเช่นทีวีนะครับ แถมทีวีไปด้วยเลย แอร์ตู้เย็นพัดลมเพดานก็แถมครับ ที่จอดรถก็มีให้พร้อม ภายในตัวบ้านมีหนึ่งห้องนอนครับ สองห้องน้ำครับ มีในห้องนอนหนึ่งห้อง ข้างนอกหนึ่งห้องครับ ห้องน้ำแล้วก็มีห้องครัว มีแถมโต๊ะทำงาน โต๊ะรับแขกไปด้วยนะครับ เคาน์เตอร์ครัวก็มีให้ครบครับ ตัวบ้านสภาพดีครับ หน้าต่างมุงลวดครบๆพร้อมอยู่สวยสะอาดพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับสำหรับตัวบ้าน วิวด้านข้างครับไม่แออัดนะครับ เปิดไว้เป็นที่โล่ง กับราคาเพียงหนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเอง บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ได้เลยครับ แปลงนี้อยู่ใกล้กับโรงเรียนเขาทรายทับคล้อพิทยาครับ จังหวัดพิจิตร ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ